สวัสดีครับนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ รายวิชาออกแบบเทคโนโลยีนะครับ สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ คุณครูก็จะ ฝึกให้นักเรียนนะครับได้ ออกแบบ การสร้างต้นไม้นะครับใน PowerPoint นะครับซึ่งเป็นการออกแบบกราฟิก ง่ายๆนะครับก่อนที่เราจะสามารถไปต่อยอดประยุกต์เป็น ภาพกราฟิกหรือว่า ออกแบบ แนวอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ คุณครูขออนุญาต ที่จะ คัดลอกนะครับ ตัว ต้นไม้ตัวนี้นะครับแล้วก็ นำมาวาง นะครับ เป็นแบบให้นักเรียนได้ดูชัดๆนะครับ จากต้นไม้ที่นักเรียนเห็นนะครับก็จะมีการใช้แสง แล้วก็สีนะครับเพื่อให้ภาพดูมีมิติขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ใช้แสงหรือว่าเราไม่ปรับสีเลยเนี่ย ก็จะทำให้งานของเรามันไม่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง ใบไม้กันก่อนนะครับจากรูปวงกลม เรามาดูกันนะครับว่า เรามีวิธีการอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนก็มาที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือวงกลมตรงนี้นะครับ เรากดชิปค้างไว้นะครับ จากนั้น เราสร้าง วงกลมขึ้นมานะครับ นักเรียนสามารถคลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี เส้นกรอบตรงนี้เราก็จะไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นเราจะใช้การเติมสีนะครับตอนนี้ครูขออนุญาตดูจากสี ต้นไม้ ของที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ โอเค ทีนี้ทำยังไงต้นไม้ ตรงใบไม้เนี่ยถึงจะสามารถ มีสีสองสีแบบนี้ได้เราใช้การตัดนะครับ เราก็จะไปใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้น เรานำสี่เหลี่ยมลงมาแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ไม่มีเส้นกรอบนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่า ตอนนี้เราต้องจัดกึ่งกลางให้ดีก่อนนะครับว่าต้นไม้เรา ใบไม้เราอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ เอาสี่เหลี่ยมมาวางนี้นะครับ จากนั้นนักเรียน ลากเมาส์และคลุมดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วไปที่เมนูรูปแบบรูปร่าง ผสานรูปร่าง แล้วก็เลือกลบส่วน อ่า ตอนนี้เราก็จะได้ครึ่งวงกลม ออกมาลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด คอนโทรล ดี อ้าว คอนโทรล ดี ปุ๊บ เราก็จะได้ครึ่งวงกลมออกมาอีก ทีนี้ให้เราปรับสีนะครับ เพื่อให้มีมิติขึ้นนะครับ คุณครูก็ใช้สีที่อ่อนลง นะครับ ทีนี้เราต้อง ทำให้ครึ่งวงกลมตัวนี้ กลับมาหมุนกลับมาหากันนะครับ เราใช้ เมนูที่ชื่อว่าหมุน พลิกแนวนอนนะครับ จากนั้นจัดให้มันเข้ากันนะครับ จัดให้เข้ากัน ลองดูว่า เข้าหรือยัง โอเค พอเข้าแล้วนักเรียนก็คลุม คลุมดำเสร็จ ก็เลือก คอนโทรล จี นะครับ คลิกที่คีย์บอร์ด คอนโทรล จี นะครับ เป็นการจัดกลุ่มนะครับ ตอนนี้คุณครูได้ ใบไม้มาละ จากนั้นก็ ย่อขนาดเก็บไว้ก่อนครับ ทีนี้ เราก็จะไปทำใบอื่นก็ต่อก็ได้นะครับ แล้วก็วงกลมออกมา โอเค ไม่มีเส้นนะครับ คุณครูก็ คอนโทรล ดี ออกมาไว้สัก สามตัวนะครับ จากนั้นก็เลือกสี ทำเป็นมิติไว้ จะเอาสีสักสามสีนะครับ สามสี ตรงนี้ น่าจะได้ละ ตรงนี้ไม่เอาก็ได้นะครับ เราได้ใบไม้แล้วนะครับ จากนั้น ตัวลำต้นนะครับ แล้วก็กิ่งก้านต่างๆ ใช้ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ คุณครูจะใช้สี่เหลี่ยมคางหมูออกมา แล้วก็ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ย ถ้านักเรียนเห็นจุดสีเหลืองเนี่ย แสดงว่ามันสามารถที่จะ ปรับองศาในการ เฉียงการมุมอะไรของมันต่างๆนะครับ ได้นะครับ ตรงนี้นักเรียนก็ปรับตามความเหมาะสม ทีนี้คุณครูก็จะใช้สี่เหลี่ยมมาเพื่อ ทำการแบ่งครึ่งให้เกิดแสงเงาขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้จะดัดแปลงนิดนึงนะครับเราคลุมดำทั้งหมดนะครับ แล้วเราเลือก ส่วนย่อยนะครับ ส่วนย่อยอ พอเราได้ส่วนย่อยเสร็จจะเห็นว่ามันสามารถที่จะ แยกออกจากกันอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะประหยัดเวลาลงนิดนึง ตรงนี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งนะครับ ส่วนนี้เราก็เติมสีนะครับ แบบนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะเติมสีนักเรียนก็ผสมสีเองได้ครับ เอาละโอเค จากนั้นก็เอามาประกอบกันครับ อ่า แล้วก็ ลองดูจอใหญ่สิ โอเค พอได้นะครับ พอได้แล้วเราก็คลุมดำครับ คอนโทรล จี อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้นักเรียนก็จะได้ลำต้นขึ้นมา ทีนี้เราลองมาดูที่ กิ่งก้านพวกนี้นะครับทำอย่างไร คุณครูจะใช้ ตัวนี้นะครับ บล็อกส่วนโค้งนี้นะครับ เราก็เอามาลากก่อน แบบไหนก็ได้นะครับล็อก เสร็จปุ๊บเห็นปุ่มสีเหลืองเนี่ยเราสามารถควบคุมได้นะครับ ปุ่มนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ควบคุมได้เหมือนกันครับ นี่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะหมุนเราก็พลิกได้ครับ พลิกได้ นี่แบบนี้ก็ได้ครับ นักเรียนก็ปรับจนจนกว่าจะพอใจนะครับอ่าครูก็ปรับประมาณนี้ โอเค ได้ละ จากนั้นเราก็ใช้สีที่มัน กลมกลืนกับฝั่งทางนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ คอนโทรล ดี ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นพลิกแนวนอนอ่า ใส่ด้านนี้ แล้วก็ใส่สี เดี๋ยวยกตัวอย่างแค่สองกิ่งพอนะครับจะได้กระชับเวลา ตรงนี้เราไม่ต้องไปรวมกลุ่มนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีการซ้อน ของใบไม้นะครับ ตัวไหนอยู่ข้างหลังสุดนะครับเราเอาไปใส่ก่อนเลย เดี๋ยวคุณครูกด คอนโทรล ดี นะครับ ตัวนี้ ใหญ่สุด ปรับอย่างนี้นะครับ คลิกขวา ย้ายไปข้างหลังสุดครับ โอเคมาละ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้สักนิดนึง อ่า อันนี้ก็อยู่ข้างหลังสุด นะครับ จากนั้นใช้ตัวนี้ครับ Ctrl D ตัวนี้ ก็เอาไปไว้ข้างหลังสุดก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีหนึ่ง ย้ายไปข้างหลังสุด มันซ้อนมากเกินไปก็ ใบไม้ตรงนี้นะครับก็ไปข้างหลังสุดเหมือนกัน อันนี้ก็ข้างหลังสุด นี่ ตอนนี้เราก็จะได้ ใบไม้ออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ ใช้ตัวนี้มาครับ มันใหญ่เกินไปเราก็สามารถที่จะปรับให้มันเล็กลงได้กด Ctrl Shift นะครับขออภัย ตรงนี้เอาไว้หน้าสุดนะครับ แบบนี้ คุณครูใช้ Ctrl D นะครับ นักเรียนฝึกการใช้ ย้ายไปข้างหน้าสุดไปข้างหลังสุดให้คล่องนะครับ ตรงนี้อีกสักนิดนึง แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำเงาตรงนี้นะครับ ใช้วงกลมครับนักเรียน ไม่มีเส้นนะครับ แล้วก็ เติมสีในที่นี้คุณจะใช้สี เขียว แล้วก็ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับ หรือถ้าไม่สวยนักเรียนก็ ปรับให้มันเป็นสีทึบๆหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อย เอาละ เราก็ตรวจสอบนะครับว่า ใช้ได้หรือยัง เอาเป็นว่าโอเคละ เสร็จแล้วนักเรียนก็คลุมทั้งหมดครับ แล้วก็ Ctrl G นักเรียนก็จะได้ต้นไม้ที่ออกแบบด้วย PowerPoint นะครับ อยากได้หลายๆต้นนักเรียนก็กด Ctrl D ครับ ทำเป็นต้นใหญ่ต้นเล็กได้ เราสามารถที่จะนำงานออกแบบพวกนี้มาตกแต่งหรือออกแบบกราฟิกของเรานะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ เป็น wallpaper หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้างานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอการออกแบบเทคโนโลยีนะครับ ด้วย PowerPoint แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปฝึกและก็ได้ทำใบงานนะครับ เพื่อเป็นการวัดความรู้นะครับของตนเอง และก็เป็นการฝึกทักษะของตัวเองต่อไปนะครับ สัปดาห์นี้พบกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ